และคดีนี้คุณผู้ชมคะถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ละค่ะนี้จะพาไปย้อนรอยนะคะปมสังหารคุณเอ็กซ์จักรกฤษณ์เกิดอะไรขึ้นเมื่อสามปีก่อนติดตามในรายงานพิเศษค่ะ
สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอ็กซ์ จักรกฤษณ์ ผานิชผาติกรรม ถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบยิง ขณะขับปอร์เช่สีดำ บริเวณหน้าวัดบางเพ็งใต้ สุขาภิบาล สาม ย่านมีนบุรี แต่เพียงไม่นานหลังจากเกิดเหตุ หมอนิ่ม แพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศ ภรรยาของเอ็กซ์ ก็เดินทางมาถึง และช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่เนื่องจากอาการสาหัสจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา ครั้งแรก ตำรวจมุ่งเป้าสังหารไปที่การหักหลังวงการพระเครื่อง แต่เมื่อสอบสวนเชิงลึก กลับไม่พบความเกี่ยวข้อง ก่อนพุ่งเป้าไปที่ความขัดแย้งในครอบครัว หลังจากชุดสืบสวนมีข้อมูลว่า ก่อนเกิดเหตุเพียง สี่ วัน เอ็กซ์ จักรกฤษณ์เคยมีปากเสียงอย่างรุนแรงกับหมอนิ่ม จนถึงขั้นเกือบทำร้ายร่างกายกัน ประกอบกับก่อนหน้านี้ เอ็กซ์เคยมีปัญหากับครอบครัวของหมอนิ่ม เพราะพี่ชายต่างมารดาของหมอนิ่มเป็นคนพาหมอนิ่มไปแจ้งความดำเนินคดี และร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีณาหงสกุล เพื่อเด็กและสตรี ทำให้เอ็กซ์ จักรกฤษณ์ต้องติดคุกในครั้งนั้น ชุดสืบสวนจึงคาดว่าผู้บงการสังหารน่าจะเป็นคนใกล้ตัว และวันเกิดเหตุคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหว และดักรอสังหาร ไม่ใช่การสะกดรอยตาม การสอบสวนยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เจ็ด พฤศจิกายน หมอนิ่มออกมายอมรับ ก่อนเอ็กซ์ จักรกฤษณ์โดนลอบยิงเพียงไม่กี่วัน เธอมีปากเสียงอย่างรุนแรงกับเอ็กซ์ เพราะความหึงหวงที่สามีเข้าใจผิดว่า เธอแชทคุยโทรศัพท์กับคนอื่น เก้า พฤศจิกายน ตำรวจจับกุมนายจิรศักดิ์กลิ่นคล้าย อายุ สามสิบสาม ปี มือปืนไว้ได้ โดยสารภาพว่ารับจ้าง สองแสน บาทจากนายสันติทองเสน หรือทนายอีท โดยแบ่งกับนายธวัชชัยเพชรโชติหรืออ้นคนขับขี่รถจักรยานยนต์ คนละ หนึ่งแสน บาท ก่อนแยกย้ายกันหลบหนี เมื่อตำรวจสอบสวนขยายผล ยังนำไปสู่การจับกุมนางสาววรพันธ์ภูรี มนตรีอารีกุล หรือเจ๊แหม่ม ผู้จัดหาทีมสังหาร ก่อนที่จะสารภาพว่ารับจ้างจากนางสุรางดวงจินดา แม่หมอนิ่ม ในราคา หนึ่งล้านสองแสน บาท สิบเอ็ด พฤศจิกายน หมอนิ่มและแม่เข้ามอบตัว โดยแม่สารภาพว่าจ้างหญิงเอ็กซ์จักรกฤษณ์จริง เพราะแค้นที่ลูกสาวโดนซ้อมอย่างต่อเนื่อง และฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดลง เพราะลูกสาวถูกซ้อมจนแท้งลูก นอกจากนี้ยังเคยเอาปืนมาขู่เธอด้วย ก่อนตำรวจคุมตัวแม่หมอนิ่มฝากขังศาลจังหวัดมีนบุรี ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสน บาท และได้ประกันตัวไป ถัดมาอีกวัน นายสันติทองเสมหรือทนายอีทที่ถูกซัดทอดว่าจัดหามือปืน เดินทางเข้ามอบตัวเช่นกัน ก่อนที่ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐาน และส่งอัยการสั่งฟ้อง ผ่านมาสามปีศาลจังหวัดมีนบุรีตัดสินประหารชีวิตหมอนิ่ม ฐานจ้างวานฆ่าสามีเอ็กซ์ จักรกฤษณ์ถือเป็นการปิดฉากโศกนาฏกรรมความรุนแรงในครอบครัว ทีมล่าความจริง พิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน ค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญนะคะ ที่ทำให้หลายคนย้อนกลับมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวมากขึ้น โดยเฉพาะความรุนแรง